ทุกคนครับ นี่คือสภาพ rank ของผมในปัจจุบัน ซึ่งตัวผมนั้นก็ได้เลิกเล่น rov ไปเมื่อ 2 ปีก่อน แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างมันทำให้ผมนั้นได้กลับมาเล่นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นนี่คือการลงเรงค์ในรอบ 2 ปีของผม และแน่นอนลงเรงค์อย่างนี้ กูเจอยอดมนุษย์ด้วย เปิดเกมแรกของเรงค์มาผมได้เลือกเล่นเป็น thane นะครับผมถามว่าทำไมถึงเลือกเล่นเป็น thane นะครับแน่นอนครับว่าพวกยอดมนุษย์แม่งแย่งเลนกู เปิดเกมมานะครับผมได้เลือกไปที่เลนกลางนะครับแล้วก็ได้ไถ creep นะครับผมเพื่อให้ mage นะครับได้ตีง่ายขึ้น และผมก็ลงมาที่เลน carry นะครับเพราะไม่มีใครกันป้อมครับเพราะ carry กูทำอะไรครับมึงทำอะไรครับมึงไปตี buff แดงทำไมครับโอ้กูจบแล้วกูเจอยอดมนุษย์ ตัดภาพมานะครับในขณะที่ผมกำลังตีปูอยู่ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น แล้วในขณะที่ผมดักพุ่มยีน่านะครับผมเขาก็ได้เดินเข้ามาผมก็ได้ skill ไถนะครับผมและผมกับมัวทอสก็ได้ลุมกระทืบยีน่านะครับผมจนจมส้นตีนไปเลยนะครับผมและหลังจากที่กระทืบยีน่าจนมันนะครับผมก็ได้เดินมาโซนให้กับบัตนะครับเพราะเขากำลังตี dark อยู่จนบัตนะครับผมสามารถเอา dark ไปได้ และหลังจากที่ผมกับมอทอสนะครับได้ตีป้อมเข้ามาจนถึงป้อมใหญ่นะครับผมก็ได้เจอกับย้อนแล้วผมก็ได้ฆ่าเขาไป แล้วผมก็ได้ทำการไถปลาหมึกเข้ามานะครับผมเพื่อที่จะทำการฆ่าเขาเหมือนกันแต่ปรากฏว่า คีฟได้ทำการตีป้อมและจบเกมเกมนี้นะครับผมและผมก็เป็นฝ่ายชนะ และใครคนไหนนะครับผมที่มีความเมตตาอันสูงส่งนะครับ ทักมาแบกกูที เพราะกูไม่อยากเจอกับยอดมนุษย์อีกแล้ว